สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น
กลับมาช่วงที่สามแล้วนะฮะกับรายการสิงห์เจ้าสำราญ
ครับ ครับผมเบรกนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับกีฬาที่เป็นที่ถนัดของคุณจิ๊บเลยนะฮะ
ครับผมนะฮะแต่ไม่ถนัดผมเลยนะฮะพูดตรงๆ
ครับ
อันนี้คือเอามาทำอะไรฮะมาตีหัวกันเหรอฮะทำไมเอามาเยอะขนาดนี้ครับผม
ค่ะ
เออ
คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
อ๋อเหรอเออ
ไม่ใช่ตะเกียบครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตะเกียบ
ผม
ไม่ใช่
มีเหมือนกัน
ค่ะ
เออของเอามา
คือปกติเราเห็นมีแต่แบบอันเดียวเล่นกันถืออันเดียวก็เล่นได้ทั้งเกมแล้วเนาะ
ก็มันเป็นอุปกรณ์
เวลามามาร้านมาทำอะไร
มาเนี่ยมาส่องหาไม้เบี้ยวๆแล้วก็มาเล่นกัน
ครับผมนะฮะ
ค่ะก็คือปกติเล่นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามืออาชีพวันนี้เอามาให้ดูว่ามืออาชีพแบบเขาจะมีอุปกรณ์อะไรหลักๆบ้าง
ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะอ่ะแล้วอันนี้คืออะไรฮะไม้แต่ละอย่าง
อย่างอันนี้คือไม้เปิดค่ะ
ไม้เปิดคืออะไรครับ
คือเวลาเปิดเกมเขาใช้ไม้หนึ่งหัวมันจะเป็นหัวแบบว่ามัน
ทำไมมันถึง
นะฮะ
หัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถ
มันหัวแข็งแข็ง
กระแทกได้รุนแรงกว่าอะไรเงี้ยเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มันจะมีไม้ไม้จ้ำ
โอ้โห ไม้จำไม้จำคืออะไรฮะ
คิว คิวจ้ำอะค่ะเอาไว้แบบเล่นลูกกระโดด
โอ
อ๋อไม่
้
ใช่
ผิดกติกาใช่ไหม
ไม่ไม่ผิดค่ะพูกระโดดได้แต่ถ้าสนุกกระโดดไม่ได้
อ่า แล้วครับเล่นกระโดดไปอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยอุ๊ยถ้าอย่างนั้นอะได้ได้ทั้งสนุกทั้งพู
ครับผม
แต่ตอนที่แทงอะเท้าต้องติดพื้นนะ
อ๋อแล้วครับ
ห้ามว่ากำลังลอยอยู่นะงั้นฟาวเลย
มันจะเหนื่อยนะ
ครับผม
มันดูเป็นกีฬาที่เหนื่อยขึ้นมาเลยทันที
ค่ะ
อืมอ่ะมีไม้จำแล้วมีไม้ธรรมดา
แล้วก็ไม้ไม้แทงธรรมดา
และไอ้ตัวเล็กนี่คืออะไรครับ
จ้ำค่ะเนี่ยใส่กับอันนี้
อ๋อ
ใส่เข้าไปแล้วเป็นสปริงเหรอ
นี่นี่เอง
อ่าลองใส่เล่นดูก็ได้ค่ะ
คุณพี่ทีมครับใส่แล้วมันจะเป็นสปริงอะไรครับผม
เอาหมายถึงว่ามันจะเด้งไง
ไม่ใช่
เหรอเออ
นี่ไงไม่เคยดูโจซิงฉือหรอกก็แทงท่านี้
หัวจ้
แล้วมันก็ตึงเด้งอย่างเงี้ย
ำจนฉือต้อง
โอ้โจซิงฉือเขาเลิกเล่นหนังไปตั้งนาน
แทงนี่เลย
เออ
แล้วเป็นโปรดิวเซอร์แล้ว
คือผมแก่ไป
อืม
ทันนะเนี่ย
เออระหว่างเราพูดถึงไม้ฮะ
ค่ะ
นะครับเวลาไปเข้าดงเข้าด่านเคยถูกตรวจไหมฮะว่าเป็นปืน ดูซองฮะคุณผู้ชมครับดูฮะ
เขาก็จะรู้กันถ้าเป็นปืนเขาต้องใส่เหมือนแบบไวโอลินไม่ใช่หรอ
นี่ซองเขาไม่ธรรมดานะมีแบบ
อ๋อ เออเนี่ยเวลาจะเอาออกต้องไงนะ
เด้ง
ใช่
อย่างนี้
ซึ่งไม่รู้ว่ามันทำให้ง่ายหรือยากเนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องหยิบขึ้นมาให้ได้
เออ
คือกว่าจะหยิบได้เขาแข่งกันเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ง่ายกว่าครับผม ให้งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเอางี้ดีกว่าเราคุยกันมาประมาณนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
อ่ะ
นะฮะว่าการแทงก่อน
อ่าได้เลย
แพ้มุดโต๊ะไหม
เอาเอาสิกลัวที่ไหนโธ่
เอาสิ สิงห์เจ้าสำราญมาแทงพูธรรมดาได้ไง
ไม่กลัวอยู่แล้ว
มุดโต๊ะไหม
เอาดิ
ไว้เป็น
ต้องหา
เออ
ผู้หญิงง่ายอยู่แล้วค่ะ
ต้องหาแขกรับเชิญกล้าหรือเปล่า
กล้าหรือเปล่า
โต๊ะมันสำหรับผู้หญิงมันมันมุดง่ายอืมแต่เราผู้ชายก็ไม่รู้จะมุดง่ายหรือเปล่าน
เออ อันน่ะ
อ่า
ะเออ
เอาสิ
เอาสิไม่กลัวอยู่แล้ว
ทำไมต้องเสียงสูงและลากยาว
จะกลัวอะไรก็พี่กวางแข่งกับคุณจิ๊บผมจะกลัวอะไรเล่า
อ้าว จริงเลย
อ๋อ
เออ
ก็เนี่ยค่ะแข่งใช่ไหมแต่ถ้าแพ้ชนะ
อ้าว
เป็น
สมมุติเหรอ
เป็นคน
ใช่
เฮ้ยไม่เกี่ยวนี่มันอยู่ที่มือใครดิเอางี้ไงแข่งกับคุณจิ๊บคนเดียว
อ่ะถือว่ามาด้วยกันไง
อ่า
แล้วก็เราสองคนแข่งไง
เนี่ยแหละมันจะแพ้ตรงเนี้ยแหละ
เออ ก็ดูไงคนละทีไง
ได้นะได้นะเอาไหม
เออ
ได้
ล่ะ
เอาซิเอานี่
ลุมดิลุมดิต้องลุมดิ
โอ้โห
เออ
คุณกลัวอะไรเขาบอกเลยผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายเหนือกว่าเล่น
ใช่ส่วนใหญ่ผู้ชายเก่งกว่าอยู่
ได้
เห็นไหมเขาบอกแล้วกลัวอะไรเต็มที่ก็มุด
แล้ว
นี่นี่กำลังกำลัง
ประกอบอยู่ประกอบ
ประกอบอยู่ประกอบร่าง
ประกอบร่างเป็น Transformer ค่ะ
Transformer อ่ะแล้วมีใครเป็นไอดอลไหมฮะไอดอลไอดอลของคุณจิ๊บสำหรับการเล่น
ถ้าเป็นสนุกนะคะก็จิ๊บชอบโอซิลิแวน
อ๋อ
คือด้วยความที่แบบ
งั้นคนเดียวกันคนเดียวกัน
คือเขาจิ๊บชอบดูเขาตั้งแต่เขาอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่ะ
เขาเล็งบ้างไหมนะเหมือนเขาไม่เล็งเลยเนาะ
อะไรนะ เออเขาไม่เลงเขาเขาเป็นแนวแนว
มัน ไม่คือเขาด้วยความที่มันชำนาญมากอ่ะแล้วคนมันมั่นใจอ่ะ
ครับ อืม
เออแล้วก็เขาคงซ้อมมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นพรสวรรค์บวกพรแสวงของเขาด้วยมันทำให้แบบเออทำให้ชอบตรงที่แบบตอนที่เห็นครั้งแรกนะเฮ้ยอะไรอะแทงแทงอยู่แทงมือขวาอยู่เปลี่ยนมาแทงมือซ้าย
อ่า
เออ
แบบแต่ทุกคนแบบว่าเฮ้ยเหมือนสบประมาทอะไรเงี้ยแต่พอมารู้ทีหลังว่าอ๋อเขาแทงได้ทั้งซ้ายทั้งขวามันก็เป็นอย่างหนึ่งนะทำให้จิ๊บฝึกมือซ้ายด้วยเหมือนกัน
ครับผม
แล้วเขาเป็นคนแทงดุแทงเร็วแทงสนุกอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าแทงแทงอยู่นะจะทำร้อยสี่สิบเจ็ดโอ๊ยหลุดพลาดลูกเดียวไม่เอาละยอมแพ้อย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่ที่โดนด่าไง
อ่า
ใช่คือมันเป็นอะไรที่
เก๋า
มันสนุกอ่ะคนดูแล้วสนุก
เออ เอางี้ไงเดี๋ยวเราพอเราแทงฮะเดี๋ยวให้ถ้าเกิดเราแพ้สองคนนะให้คุณจิ๊บเขาต่อให้
อ่า อ๋อได
เออ้จะทำได้ไหม
มาเล่นเลยเล่นเลย
ทำได้หรือเปล่า
เล่นเลย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
พี่ทิมต้องคึกขนาดนั้นเลยเหรอครับโอเคครับ
คึกคึกครับผมมีความสุขครับเวลาออกมากลางคืนเริ่มมาแล้วนะฮะ
<laughs>
อ่าเปิดเปิดผมต่อให้คุณเปิดก่อนเลยครับผมพื้นที่การเล่นพูลที่สำคัญไหม
พื้นที่การเล่นเหรอคะหมายถึงว่ารอบข้างเหรอคะก็สำคัญตรงที่ว่าคือพื้นที่รอบข้างเนี่ยถ้ามันแบบเราสามารถออก ร่างกายได้เต็มที่มันก็ดีเพราะบางทีบางที่นะสถานที่เนี่ยมันแคบมากเราออกคิว
อืม สาวไปแล้วติดข้างหลังอะไรอย่างนี้
ใช่ติดมันก็จะทำให้ลูกมันออก
เพราะถ้าอย่างพี่ทิมเขาต้องมีที่ให้เขาเต้นด้วย
มันไม่ตรงเงี้ย
ครับผม
ใช่เขายืน
อ๋อ
เวลายิง
ยืนเฉยๆไม่ได้
แล้วที่นี่จะพอเหรอ
ยิง พอฮะตรงไหนก็ได้ครับผม
อ๋อเป็นคนเต้น
ใช่เป็นสายเต้นใช่ฮะ
น้อยแต่ท่าเยอะ อ๋อโอเค
เล่นเล่นไม่เป็นหรอกครับแต่ชอบเต้นให้สาวๆมองแล้วสาวๆก็ไม่เคยเข้ามาหาผมเพราะเขาคิดว่าผมเป็นกระทุเป็นกระเทยนะฮะ
จริงๆอย่างนี้ดีนะ
ลูกลูกขาวางไงก็ได้ถูกต้องไหมฮะจะวางนี่ก็ได้จะวางนี่ก็ได้วางนี่ก็ได้ถูกต้องไหมฮะ
ก็คือวางตรงไหนก็ได้แต่ห้ามเกินเส้นเขาเรียกเส้นเมืองอะค่ะ
ครับผม
อ๋อก็เรียกเส้นเมือง
ค่ะ ใช
เอาไม่ใช้
่
ด้วย
ไม้เปิดเหรอครับ
เนี่ยค่ะไม้เปิดอันนั้นไม้จำอะแต่จริงๆจะบอกว่าโต๊ะเนี้ยมันอาจจะจำไม่ไหวนะเพราะว่าลูกมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม้เปิด อ่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ แต่ผมตั้งเบี้ยวครับผม
ต้องเอาลงไปอีกนิดด้วยนะคะให้ให้ลูกนี้กับลูกเนี้ยค่ะตรงกับรูอะค่ะ ไม่ต้องเอาไม้มาวัดดูด้วยว่ารูอะมันตรงวัดองศาด้วย หมายถึงต้องมีไม้บรรทัดมา
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับผม
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
นะฮะเชิญเลยนะฮะ
มา
เอาแล้ว
เชิญเปิดก่อนเลยครับ
มาดูกัน
อันนี้ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยคนจะไม่ค่อยรู้ว่าเปิดเขาเปิดกันไงนะคะอย่างแปดลูกอย่างเงี้ยเขาแนะนำว่าให้เปิดแถวแถวนี้
ครับ
แต่แล้วแต่ว่า แล้วแต่แรงของแต่ละคนว่าจะออกแบบไหนออกคิวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อแล้วโดยกติกามันต้องต้องโดนแล้วสองชิ่งอะไรอย่างงี้ป่ะครับหรือว่าแล้วแต่
ก็ต้องปรับไปเรื่อยๆก็ ถ้าแทงออกไปต้องมีลูกที่โดนชิ่งอะค่ะ
อืมครับผม
ใช่ อย่างจริงๆเขามีแบบอย่างน้อยสามลูกอะไรอย่างงี้เลยนะแต่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เนอะ
โอเค
ผมว่าพี่กวาง
เวลาเปิดนะคะเขาก็จะหันข้าง
ว่าเขาแพ้เราเพราะเขาจะแทงมา
หันข้าง แล้วก็ก้มลงไป
ได้
แล้วใช้แรงส่ง
แล้วแนวคิดการใช้ชีวิต
ฮะ อะไรนะ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับแทงเลยครับ
เนี่ยคือจะทำให้แทงไม่ได้ใช่ไหม
เออแนวคิดการใช้ชีวิตไม่มี
นั่นไง
ลงซะเลยเป็นไงล่ะเอ้ยอย่าลงนะลูก อ๋อลูกสี่ลูกสี่
แนวคิดการใช้ชีวิตของคุณจิ๊บนี่มีมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างฮะ
อันนี้ถามจริงใช่ไหมคะ
ถามจริงจังฮะจริงจังฮะ
ครับถามจริงครับ พวกเราไม่เคยเล่นๆครับผม
ครับผมเล่นไปด้วยคุยไปด้วยฮะ
มีสาระตลอดเวลาครับ
เรา ไม่ได้จริงจังถึงสนุกเกอร์ฮะห้ามคุยห้ามจับ
อย่างนี้ก็คือตอนนี้กิฟสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นลูกสีหรือลูกลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นว่าสีไหนเป็นสีไหนนี่นึกว่าขาวแล้วเนี่ย เล่นลูกอะไรดีอ่ะอยากเล่นลูกไหนกันคะ
เออ
อ๋อมีถามคู่ต่อสู้ด้วยว่าอยากเล่นลูกไหน
เล่นเลยเล่นเลยฮะ
อยากเล่นลูกไหนอ่ะ
คนคนนี้เล่นด้วยฮะ
อยากเล่นลูกไหนคะ
ผม อ่าขอ ขอเล่นลูกลายแล้วกันครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวจิ๊บเล่นลูกลายแล้วกัน
ขอกันอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม
อ้าว จะถามทำไมครับ
อ่ะเล่นลูกสีก็ได้อุ้ยสียากกว่าจริงๆด้วยอ่ะ
เอาแน่นอนสิครับผมผมจะขอลูกยากๆทำไมล่ะฮะ
ครับผม ผมซ้อมมือกับพี่กวางแล้วฮะ
ผมขี้เกียจจะมุดโต๊ะนะครับ
ครับผม มีไหมอุปสรรคของการเล่นพูลฮะ
พวกแกนั่นแหละอุปสรรค
ครับผม
ใช่ค่ะ
เวลาเล่นเล่นกันอยู่แล้วมีคนคุยไง
อ่า
แล้วต้องมีแซวกันเลย
เออแต่เวลาแข่งจริงๆนี่เวลาฮัตชิวเขายังด่าเลยนะ
ใช่จาม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเงียบมาก
นี่
อ๋อ
เรามาคุยกันได้นะฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นภูผู้หญิงนะคะที่จะชอบเจเน็ตลี
อืมไม่รู้จักฮะ
เขาจะแบบผมยาวๆเป็น ไม่แน่ใจว่าชาวอะไรแต่ว่าเป็นคนเอเชียค่ะแต่เขาจะแบบโหเขาแทงแทงอยู่นี่ใครแบบพูดหรือมีเสียงอะไรเนี่ยเขาหันไปแบบ ดุเลยนะ
เออเอาแค่ให้ลงเลย
แล้วเขาแต่เขาเก่ง อะไรลงแล้วเหรอ
ลงแล้วครับ
เอาแล้ว
ดูดิชวนเราคุยอ่ะ
อยากรู้ว่าตอนนี้ คือมีอะไรที่คุณจิ๊บยังไม่ได้ทำและอยากจะทำมากที่สุดในชีวิตไหมมีไหม สิ่งที่อยากทำ
สิ่งที่อยากทำเหรอ
อยากมุดโต๊ะไหมครับ
แต่ยังไม่ได้ทำอ่ะ
เคยเคยได้มุดโต๊ะพูยังครับ
เพราะว่า <laughs> เคยพูดต้องพูดยัง
เคยแต่น้อยอ่ะ
เ
โอ
เออ
ออ้
ย
ร้องเพลงก็ทำมาแล้วถูกต้องไหมเล่น
ใช
ใน
่
ละคร
วงการเหรอ
ในวงการก็ทำมาแล้วนะถูกต้องป่ะเล่นพูลแล้วมีอะไรที่อยากจะทำอีกไหม
ใช่ค่ะ
คิดไปด้วยแทงไปด้วยได้นะฮะ นี่คือเขาจริงจังมากนะฮะ
จริงๆก็แบบว่าอยากทำหลายอย่างแหละ จริงๆอยากเป็นแบบอยากทำพวกพิธีกรพวกแนวแบบว่า สารคดีอะไรเงี้ยแต่มันแบบบ้านเราไม่ค่อยขายไง
อ๋อ
จริงๆจิ๊กชอบไงชอบแบบชอบเดินทางชอบเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอออาจจะเป็นอีกอีกแนวหนึ่ง
อืม
นะฮะที่ยังไม่ได้ทำ
ผมว่าเขา ออมมือให้เราจริงๆด้วย
อย่างเขากันพี่อยู่
แล้วก็ขณะที่แทงไปด้วยก็ชวนคุย
แล้ว
เขาแทงลูกเดียวหยุด
ไปด้วยเนาะ
ใช่
ลูกเดียวหยุด
ชวนทางนู้นคุยบ้างสิ
ไม่ได้หรอครับ แน่นี่ไง
เฮ้ย
แล้วการแต่งตัวของนักเล่นพูลที่แต่งยังไงฮะ
เดี๋ยวต้องมาถามตอนแทงจริงด้วย
<laughs> ใช่ใช่ต้องเก็บไว้
เออต้องถามผมผมมีหน้าที่ถามฮะ
พูดเหรอคะฟรีสไตล์ค่ะ
อ๋อผมไม่ต้องแต่งเสื้อกั๊กมาแบบวินมอไซค์อย่างงี้ฮะ
อันนั้นสนุกอันนั้นสนุกอันเนี้ยอันเนี้ยแต่งมาผิดผิดไปเล่นสนุกเลยค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาแทงพูเครื่องแบบไม่เหมือนกันเหรออ๋อ
อีกทีมงานก็ไม่บอกเลย บอกให้แต่งตัวมามันจะมาเจอ
อย่าใช้ลม
เนี่ยจ่อเต็มเลย
ไม่ได้ใส่ละ
เอาจริงแล้วนะครับ
เออ นี่ครับดูท่าฮะเขาเรียกขี่โก่งใช่ไหมฮะอย่างงี้ นี่ไง
ขี่แล้วโกงด้วยไม่ใช่ขี่โกงนะ
ขี่แล้วโกงด้วย นะฮะแล้ว นอกจากการที่อยากจะทำถ้าเกิดมีใครมาติดต่อบอกให้เออไปไปเป็น
อย่างนี้ได้ไหมครับ
จริงๆแล้วฟาวนะคะถ้าเป็นแปดลูกอ่ะเขาต้องชี้หลุมด้วยว่าเราจะแทงลูกนี้ลงหลุมไหนแต่หยวนให้
อ๋อ ครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นข้างนอกเขาก็แบบเขาก็แบบอารมณ์
เอาอย่างนี้ก็ถือว่าฟาวล์อย่างนี้ก็จบเลยฮะเราเล่นตามกฎกติกาสากล
ฟาวก็แค่เปลี่ยนไม้
เอาเปลี่ยน
อ๋
เฉย
ไม้เสร็จเลยฮะ
อ
เอาเปลี่ยนไม้เสร็จแล้ว
ก็เขาออมให้เราไงเขาไม่เอา
ๆก็ให้ไง
อ๋อ
ฟาวไง
กวางก็
วันนี้ก็จะเชียร์ให้มุดโต๊ะ
<laughs> ตอนนี้สถานการณ์นี่คือพี่กวางเหลือหนึ่งสองสามสี่สี่ลูก
นี่เลือกหลุมครับขอใช้บ่อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยแล้วผมยังไม่ได้เล่นอย่างนี้ผมก็ต้องมานั่งเลือกหลุมงี้เหรอ
ใช่
อ๋อ อย่างนี้ถือว่าได้ไหม
ได้อ่ะเพราะเขาเลือกแล้ว
เอา แล้วตบโต๊ะเขาทำไมฮะ
ตบแปลว่า
ตบแปลว่าชม
ยินดียินดีชม
อ๋อ
หรือใช่ตบหน้า <laughs> อุ้ย
ทำเอ้า ตบโต๊ะทำไมเวลาเวลา
หลุมไหนอ่ะไม่ได้มองเลยอ่ะ
เวลาที่บ้านผมเวลามันทำดีเขาจะไปตบไหล่ตบอะไรบ่าเลยฮะทำไมไม่ไปตบเลย
แทงทะลุแทง
ไอ้นั่นหมาหมาหมา ตบโต๊ะทำไม
อ่ะไม่ได้แบบว่าลูกหัวเหรอเอ้ยเก่งเก่งอะไรเงี้ยเออ
เออลูบหัวก็ได้เออได้ฮะ ไม่ว่าหรอกครับกันเองฮะนี่ไง
เย
ขาวเปลี่ยนไง้
อย่างนี้คือ
ก็คือขาวเปลี่ยนไงคะ
ฟาว
เขาเปลี่ยนคือยังไงฮะเอา
ก็ฟาวไงคะ
มาตั้งตรงไหนก็ได้ อย่างนี้เหรอครับ
นี่ แล้ว ไปไหนแล้ว
ขอบคุณค่ะตั้งตรงไหนก็ได้ค่ะ
ตั้งตรงไหนก็ได้เหรอครับ บนโต๊ะได้ไหม
ก็ไม่ก็ต้องดูค่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
แหม่จะท้าสักหน่อย
แล้วแต่ลูกเนี้ยว่าจะวางออกมาเป็นยังไง
เอางี้ดีกว่าถ้าถ้าถ้าเฟรมนี้พี่กวางแพ้ผมมุดด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เอาก็ต้องมุดอยู่แล้วไม่ใช่
ชนะอยู่แล้ว
โตเหลือลูก
หรอ
เออเออลูกเดียวชนะเห็นเห็น
เดียว โต กลัวอะไรอ่ะเขาทำความสะอาดทุกวัน รอบโต๊ะนะแต่ใต้โต๊ะไม่เคยทำเลย นี่ไง
อ้าว
มันกระโดดอ่ะ
ผมบอกแล้ว
ยังไง
ผมบอกแล้วถ้าพี่กวางแพ้ผม ผมมุดด้วย ดีๆนะ นี่ เฮ้ยเกือบ เอาแล้ว
มันก็จะมีคนหนึ่งไง
พร้อมไหมล่ะ
เคลียร์เคลียร์ใต้โต๊ะให้แขกรับเชิญก่อนนะครับ
อ้าวต้องสองคนก็ต้องสองคนไม่ใช่หรอ
นั่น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  อ่า
เลือกหลุมนะครับหลุมกลางนะฮะ
ครับผมโอ้ยตอนแรกข่มจังเลยอ่ะ
ไม่ไม่เอาหลุมนี้ได้ไหมหลุมอื่นได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
โห
ชนะครับหนึ่งศูนย์ครับผม
กี่ เอาเอาเท่าไหร่อะคะ กี่เกม
เอากี่เกมเอากี่เอ๊ะเมื่อกี้เราไม่
เอาสัก เอาสัก
ไม่ไม่แบบสามเลย
ได้ตกลงเรื่องเกมกันเหรอ
ไม่ไม่ได้กติกางอกเหรอครับคืออะไรครับ
กติกางอกหรืออะไรฮะ
ไม่ก็เมื่อกี้คุยไม่จบไงว่าเออ
อ๋อ
สามในห้าหรืออะไรสองในสามอะไรอย่างงี้
เอาเป็นว่าใครแพ้ก็มีทีมมุดแล้วกันนะฮะ
อ้าวเหรอเอ้ย
อะไรนะ
จริงไหม
ยังนี่ผมผมต้องสู้ก่อน
จริงไหม
ผมต้องสู้ก่อนเออ
ก็ชวนเราคุยอ่ะอ่ะลองตั้งดูไหมลองตั้งไหม
มาตั้งลูกให้
เออพี่กวางตั้งเลย
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น